วันนี้เสนอตอนผู้หญิงกับป้าย SALE นะคุณจะได้เข้าใจว่าทำไมผมใส่เสื้อตัวละ80 บาท
ซื้อของ SALE แปลว่าฉลาด
ผัวซื้อให้คือฉลาดสุดความสามารถพิเศษของภรรยาผมคือการใช้เงิน
ใช้เงินเป็น
เป็นยังไง
จำนวนมากขอตั้งหน่อย
อะไรวะ
เอาบัตรเครดิตเจ้ามาเดี๋ยวนี้นะ ลูกร้องแล้วเนี่ย
ลองว่าอะไร
Burberry Burberry Sale up to 90
เห็นไหมป้าย SALE มีแรงดึงดูดกับเมียผมเสมอ 370,000 ฮัลโหลฮะกันเองฮะวันนี้เสนอตอนผู้หญิงกับป้าย SALE ของคู่กันที่แยกกันไม่ออกชอบไม่ชอบถ้าเจอป้าย SALE จะชอบทันทีและรู้สึกว่าคุ้มค่าทันทีไม่รู้ทำไมไม่รู้ทำไมไม่รู้ทำไมมาถึงโดนไป4 ชิ้นแล้วเหรอ
ใช่
นี่เพิ่งเข้าร้านแรกก็โดนแล้วเหรอ
ใช่ <laughs> ผู้หญิงกับป้าย SALE ถึงแม้ว่าตอนนี้ยังใส่ไม่ได้ก็คิดว่าเผื่อคลอดเสร็จเราค่อยใส่ยังไงก็ซื้อไปก่อนคุ้ม ขอตั้งหน่อย
อะไรวะ ได้เหรอ
เอาบัตรเครดิตเจ้ามาเดี๋ยวนี้นะ
นางช็อปนะแต่ตังเรานะ
มันคุ้มทุกคนซื้อไป5 ชิ้น 2,000 กว่าบาท
คุ้มแหละเพราะยังไงก็ตังเรา
คุ้มค่ะ
ร้านแรกเท่านั้น โดนไปแล้ว2 ถุง
เด็ด
เท่าไหร่ละ
2,000 เอง 2,000 เอง
ดูว่าวันนี้นางจะใช้ตังค์เท่าไหร่อะวันนี้ให้นาง1 วัน 2,000 บาท1 ร้านไปละไปต่อ โอ้ดูการแต่งตัว
ปีใหม่ไง ปีนี้เป็นปีวัวเป็นปีฉลู
ส่วนของเราหาเสื้อวัวไม่เจอ <laughs> เลยมิกกี้เมาส์แล้วกัน
แต่ขาวดำเหมือนกันได้อยู่
ถือว่ารอดถือว่ารอด
อยากคอเนี้ยแต่คิวยาวมากน่าจะรอประมาณ2 ชั่วโมง เนี่ยมันก็มีรุ่นใหม่ๆอยู่นะไม
อะไร อ่ะความดีดา โอ้โหโอ้โห
รองเท้านางก็น่ารักกระเป๋านี้ก็น่ารัก
ยังไงนะยังไงนะ กระเป๋า
สีแดงด้วยเหรอป๊า
กระเป๋า รองเท้า รองเท้า
คู่นั้นเราเล็งไว้อยู่นะ
ชมพูเนี่ยเหรอ
ใช่เดี๋ยวค่อยวนกลับมาใหม่เผื่อคนจะหายไปละ
ถือว่ารอดไป1 ร้าน
ร้านนี้คิวน้อย แม่จะต่อ ลูกร้องแล้วเนี่ย
ลองว่าอะไร
Burberry
Sale up to 75%
น่ารักอ่ะ
การช้อปปิ้งของนางได้เริ่มขึ้นละ อยากได้แต่ไม่รู้ใส่ไปไหนอะเมื่อกี้เข้าไปอีกหนึ่งแบรนด์เนมถือว่ารอด
รอดเพราะว่านางไม่ได้เสียตังค์
ถือว่ารอดไป
ไม่มีไซส์
อ่ะ ดูอะไรอีกดูอะไรอีกนี่มาที่ outlet นะลืมบอกนะครับ outlet แห่งหนึ่ง ซึ่งมีป้ายเซลล์ทุกร้าน
ซึ่งแบบตายาดาคือเป็นประกายมาก
วันนี้เสนอตอนผู้หญิงกับป้ายเซลล์นะคุณจะได้เข้าใจ ว่าทำไมผมใส่เสื้อตัวละ80 บาท
โอ้ยอย่าว่า
นะ
ซื้อของเซลล์แปลว่าฉลาด
ผัวซื้อให้คือฉลาดสุด อ๋อ เบ๋ไปไหนอะ
อะ
ไปไหนอะ
sale up to 90
เห็นไหม ป้ายเซลล์มีแรงดึงดูดกับเมียผมเสมอ โอ้เดินดิ่งเลยเดินดิ่ง
นี่กำลังมาดูเผื่อมีเสื้อใส่กับป๊าป๊าได้
ซื้อไปใส่ทีเดียว เนี่ยผู้หญิงเป็นอะไร
เมื่อกี้เราดู
อ๋อ
มีป้ายเขียว
อ๋อสีมันจะบ่งบอกตามจิตวิทยา
ใช่ ใช่ นี่เลย
นะ
สีเหลือง60สีแดง70สีเขียว80สีน้ำเงิน90ตอนนี้เราต้องล่าหาสีน้ำเงินใส่ฟิลเตอร์หาสีน้ำเงินไป
หาสีน้ำเงินว่ะ
มีลดร้อยไหมวะ
อันนั้นเอาฟรีแล้ว
ไม่แล้ว90ก็เยอะมากนะ ป๊าป๊า ลายหมีด้วย เฮ้ย เหลือเท่าไหร่พี่แจน 9,900
ก็10,000ลด70ก็คิดง่ายๆเหลือเท่าไหร่อะ
เหลือ 3,000
เออก็แค่นั้น
คุ้ม
ป้ายนี้เขาลดแล้วเปล่า
เอาเลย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 ป๊าป๊าเอาคนละตัวใส่ด้วยกันอันนี้มันหมูหรือหมีหรือหมาเนี่ย
ใส่ไปเขาใหญ่อะ หมีป่ะ เหมือนหมูเลย
ฮะ
มันเหมือนหมูปะวะ
เออมันหมูหมูเลยอ่ะมันคือหมู
หมูเหรอ
ไม่อยากได้อ่ะอยากได้หมี
อยากได้หมีเจอหมู อะไรอ่ะ370,000ตัวไหนเนี่ย
รถ ตัวนี้ตัวเดียว
ไหนหยิบมาสิ โอ้
มันเป็นปากมือ
ราคา
370,000ป้ายเขียวป้ายเขียวลด
ถอยมา
80%
วางเดี๋ยวนี้
ลด80เหลือเท่าไหร่บี ลบ 80% 74,000
เหลือ74,000ป่ะบีไม่ได้ใช้หรอก ร้านนี้ได้ของไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ของสมหน้า
ไซส์ไม่มี
อันนี้ถือว่าผัวรอด <laughs> ร้านถัดมา น่าจะเป็นของพ่อแหละ
ของลูกด้วย
อันนี้อะไร ฮะ
ได้ของลูกด้วย
อ๋อ
เป็นลูกเสือ เอาเขาเกิดปีเสือ
ว้าว
เสือน่ารักนะเว้ย เสือน่ารัก
ต้องมีไซส์ผู้ใหญ่ไหมคะใส่คู่กันนี้ของ
ไหนยังไงช้อปปิ้งเพลินเมื่อกี้ได้อะไรมา
ญี่ปุ่น ได้รองเท้า baby ไม่ได้ของตัวเองเลย และป๊าป๊าก็ได้หนึ่งตัว
<laughs> นี่ก็ได้แจ็คเก็ตมาหนึ่งตัวพอป้ายเซลล์เข้าใจแล้วมันไม่ได้มีผลแต่ผู้หญิงอย่างเดียวนะ
มีกับทุกเพศจ้ะ
เดินต่ออยากได้อะไรอีกอะ
ไม่รู้เดี๋ยวเห็นก็อยากเอง
ถ้างั้นเราปิดคลิปแค่นี้แล้วก็กลับบ้านกันดีกว่าไหม
ไม่ จะปิดคลิปได้แต่เรายังไม่อยู่แค่นี้เราจะไปช้อปปิ้งต่อ
ช็อปต่อดูว่าได้อะไรบ้างเอ้ยเมื่อกี้ ร้านแรกคือ 2,100
ใช่ร้านที่สอง
ร้านรองเท้าลูกเท่าไหร่จำได้ไหม
ประมาณ2,000
ตีว่า 2,000 เอากลมๆเนาะเมื่อกี้เสื้อป๊า 3,000 ตีว่า 3,000
ใช่
เนี่ยวันนี้ใช้ตังค์ไปเท่านี้แล้วนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวกลับบ้านเดี๋ยวเคลียร์บิลด้วย
เฮ้ย เสียอะไรวันนี้เป็นวัน free day คือเราต้องฟรีทุกอย่าง ป้ายเซลล์ทั้งนั้นเลยอะอยากแวะทุกร้านแต่ไม่ไหวเราต้องเลือกเพราะเดี๋ยวเวลาจะหมดแล้ว
ไม่ต้องเลือกใช้เงินไม่ใช่เรื่องของเวลาเป็นเรื่องของเงินพลอยเธอเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า
ปีใหม่ไง
ความสามารถพิเศษของภรรยาผมคือการใช้เงิน นะ
ใช้เงินเป็น
เป็นยังไง
จำนวนมาก
นี่เดินมาเกินครึ่งแล้วรู้สึกว่าโซนของแม่จะใกล้หมดแล้วเพราะพวกแบรนด์เนมต่างๆผ่านไปหมดแล้ว
น่ารักดิ
เสื้อผ้าผู้หญิงผ่านไปแล้วต่อไปจะเป็นพวกสปอร์ต ของคุณ กันบ้าง ของคุณแจนบ้าง เดี๋ยวบีจะทำหน้าที่ถือของ
ไม่
อะไรดิ่งเลยเหรอดิ่งเลยเหรอ ดิ่งเลยเหรอ
ฮิวไง เฮ้ยน่ารักอ่ะ น่ารัก
อ๋อใส่เหรอ
ไม่รู้ มันลดราคา
แต่ถ้า ลดก็ต้องดูก่อนใช่ไหม
ใช่ โควต้าจะหมดแล้วเหรอ
เรียกว่าโควต้าหมดแล้วดีกว่าเพราะว่าร้านมันหมดแล้วเดินรอบแล้วเนี่ย
ไม่ได้ของเลยได้นิดเดียวเองอ่ะ เดี๋ยวต่ออายุอีก1 วันพรุ่งนี้ไปใหม่
ได้แค่นี้ สรุปให้สำหรับคลิปนี้ คำว่า SALE มีผลต่อผู้หญิงเสมอจริงไหม
จริงค่ะ
มีผลต่อเราในบางทีซึ่งจริงๆแล้วของที่ซื้อบางครั้งก็เป็นของที่อยากได้จริงๆแต่ครึ่งหนึ่งจะเป็นของที่เห็นมาลดซื้อก็ได้
ใช่ค่ะเป็นอย่างนั้นแหละ ซื้อไว้ก่อนรู้สึกคุ้มอ่ะ
<laughs> นะโอเคเห็นแล้วว่าเป็นประมาณนั้นแหละ เอาไว้แค่นี้วันนี้หมดโควต้าแล้วหาอะไรกินแล้วกลับบ้านกันนะจ๊ะ
บาย
แค่นี้บายจ้ะ
นี่ป๊ายังไม่หมดแล้ว
Mobbing with the D.R.E.